เรามาเล่นสไลเดอร์ มันชื่ออะไรนะ
เล่นสไลเดอร์ธรรมชาติรับยามเย็นสนลำไรหนาวมากไหมที่ลำปางครับ
นี่คนคม ไอ้เหี้ยเครื่องไม่แรงเลย ไปเว้ย วู้ฮู้ เขาลากู และนี่ก็คือชีวิตของ เด็กชายคนหนึ่ง ที่หาเลี้ยงครอบครัวด้วยการ ไถภูเขาเพื่อไปเก็บของป่า เขาต้องค่อยๆกระดึบเข้ามา เย้ ไอ้เหี้ยลงมาเท่ไอ้สัตว์
อะไร
เชื่อแม่ง
หัวเลยเหรอ
เหี้ย
เสียอย่างเดียว
ทำไม
เดินขึ้นโคตรเหนื่อยเลยพอเราเปิดโซนนี้ปุ๊บคนอื่นตามมาแล้วมั้ย
อันนี้เข้าไหมเนี่ยอันนี้ตัดไหม
ตัดเราช่วยแล้ว
มันเลี้ยวมันเลี้ยว เหี้ยมีแต่หญ้า เรามาลำปางที่เรามาเนี่ยมันแบบเราเคยได้ยินวลีไหม ลำปางหนาวมากไม่ลำปางหนาวมากเรามาเพราะเราจะมารับความหนาวมากซึ่งตอนนี้28 องศาซึ่งร้อนเหมือน เดิมตอนนี้เราอยู่ที่
กฝผแม่เมาะ โครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชสัตว์สวนครัว
เจ้าอย่าพูดไปเรื่อยดิไอ้เหี้ย
จำไม่ได้
บิดเบือน
จำไม่ได้
ไอ้เหี้ยอย่าไปบิดเบือน
นั่นแหละครับ
เป็นลง
เดี๋ยวเทคขึ้นให้แล้วตอนนี้
ใช่จริงๆมาคนตัดเองกันแหละ
ไม่มีอะไรวันนี้ก็คือมาพอดีว่าผิดแผนนิดหน่อย
ไม่ผิดแผน
ไม่ผิดแผน
ใช่เรามาตามแผนของเราอยู่แล้วแค่แบบ จุดแรกที่เราไปอ่ะมัน ผิดแผนนิดนึง <laughs> โอเคผิดแผนตรงนั้น
นิดหน่อย
ผิดแผนนิดหน่อยซึ่งไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ไปอยู่ดีเพราะมัน fulfill
ตรงนั้น คิมิโนะทำไมวะ
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าวฉันคันไปหมดเลย <laughs> ตัวฉันมีแต่หญ้า
ไป ลำปาง
ฮะ
หญ้าเยอะไป เท่าไหร่
こんにちはこんにちは
こんにちは
こんにちはこんにちはลองน้ำ
ขึ้นทางไหน
ไม่นานแล้ว
สวัสดีครับ เหี้ยไม่รู้ไอ้ควายเฮ้ยเป็นไงเพื่อนเหนื่อยเปล่า
เฮียคนเหนื่อยเลย
อ๋อใช่เหรอโอ้ไปกินข้าวดีกว่า
กูเปลี่ยนได้แต่กูไม่มีของ
นั่นไงกูยังบอก
มียางอะไรกูหรอวะอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วนี่ดูวิธีดูวิธี
พวกมึงว่าเราจะได้ออกจากที่นี่กี่โมงวะ
แค่ครึ่งชั่วโมงพอ
ก็คนเหี้ยอะไรแดกครีมชีสตอนเช้า ไอสัตว์เมื่อคืนไม่ยอมกินข้าวเช้ายังไม่ได้แดก เย้ ไปไหน
เป็นคอร์สเรากำลัง รอรถที่จะไป Earth and Fire
แล้วตอนนี้คือที่ไหน
ที่นี่คือกาดกองต้า อันนี้คือตอนกลางวันละมันไม่มีหรอกก็มาตอนเย็นตอนนี้เป็นเวลา
เดต้าวี
11:56 ช่างบอกว่าช่างจะมาประมาณบ่ายก็รอดู
ต่อไป
ก็รอดูจะได้กลับบ้านกี่ทุ่ม
โดยประมาณ
ไป เพื่อเขาจะเอาช่องเราไปเป็นพรีเซนเตอร์ Uniqlo
มึงพูดว่าอะไรนะ
อันนี้มึงถ่ายคลิปเหรอบอกก่อนว่าจริงๆมันผิดแผนอันนี้เราจะไปที่ละเราจะไม่ได้ไป Earth and Fire ละเพราะว่า Grab เพิ่งปฏิเสธเรา
Grab บิดเรา
Grab บิด
อยู่ดีก็ขึ้นราคา
นี่เห็นไหม Grab บิดตอนแรกไป100 155เกือบ300อ่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนที่ไปกล่อมล้านนา
กล่อมล้านนา
ใช่เป็นแบบที่แบบ craft ของแบบ
ครับผม
ใช่ไป
ต้อง craft
ต้อง craft อะไร โกมล้านนาสตูดิโอนะฮะซึ่งอ่านว่าโกมนะฮะไม่ใช่คำว่าก้อมในคลิปนี้เราเรียกก้อมทั้งคลิปเลยซึ่งมันผิดจริงๆแล้วคำว่าโกมอันนี้ฮะมาจากคำว่าโคมในภาษาเหนือคุณพี่เจ้าของสตูดิโอนี้ครับคุณพี่ป่านวีรศิลป์ก็ได้ไปเรียนรู้การทำโคมโบราณของภาคเหนือมาแล้วก็ได้นำตรงนั้นนะฮะมา adapt เป็น branding ของแกก็เป็นพวก accessory ต่างๆนะครับพวกปิ่นปักผมพวกต่างหูแล้วก็พวกกำไลแล้วก็ยังจะมีพวกโคมโบราณที่แกก็ทำขายเหมือนกันนะฮะที่นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของภาคเหนือที่รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เก๋มากผมก็เสียตังค์จากที่นี่แหละถ้าคุณโชคดีคุณก็เจอคุณพี่เขาอยู่ก็สามารถซื้อสินค้าได้เลยเพราะว่ามันเจ๋งจริงๆฮะผมก็เสียมาแล้ว
ไม่บ่น เพราะปกติกูคุยไอ้เชี่ยปาล์มแม่งก็บอกอยู่เงียบๆสิ
จะได้เข้าใจไงว่าเวลาคนขับรถเขาต้องการสมาธิแบบไหน
กูชอบชวนคุย
จุดแรกที่เราไปอ่ะมัน ผิดแผนนิดนึง <laughs> โอเคผิดแผนตรงนั้น
เฮ้ยอะไร
GPS ไม่บอกให้เลี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่เลี้ยวเป็นป่าไอ้สัส
เฮ้ยแต่ไม่มีเลี้ยวจริงอ่ะ
เฮ้ย เอาละว่า Wakanda forever แล้ว
ว่าตรงไปดีกว่ามันชื่อว่าผามันก็ต้องไปผา เฮ้ยมันทางขาดแล้วอะมาถึงใน map อะ ใน map มันขาดแล้วอะ
ชะตาเราก็ขาดแล้ว
ไม่มันชื่อว่าผามันก็ต้องตรงไปผาเลย เฮ้ยป้ายกูเห็นป้าย กูเห็นป้ายกูเห็นป้าย
ผาหอบ
ไม่มีรถออกมา
เฮ้ยมีรถมาเอาชิบหายแล้ว
แล้วเราก็ต้องถอย
นี่เขาเรียกว่ารอยต่อแต่ว่าช่วงจากตรงนี้ไปเราเข้าสู่ช่วง240 ล้านปีซึ่งห่างกัน800,000 ปี ไม่รู้เขาเขียนไว้อย่างงี้นะกูก็โป้ไปเรื่อยอ่ะไม่ได้บอกกันหน่อยว่าเรามาที่นี่เรา กิจกรรมเราอยากไปพายเรือเฮ้ยแต่มันสวยโคตรโคตรจูราสสิกเลยตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย นี่แรปเปอร์ลิปเปอร์เล่นเล่นอีกแล้วเหรอมุกเนี้ยเชี่ยสวยอ่ะเชี่ยแบบ อุ้ย โอ้ยอย่างน้อยได้เป็นแบบเหมือนทริปเล็กๆทริปให้มันเหนื่อยน้อยๆ เพื่อที่แบบจะได้ไปชมธรรมชาติ
ชม ต้นไม้ภูเขา
ใช่ซึ่งอันนี้ก็ว่าคืออันนี้ไม่ได้คาดฝันมาก่อนเลยนะอันนี้คือแบบ สวยกว่าที่คิด แต่ลำบากใช้ได้อยู่เยี่ย
เหี้ย
มาเขาไปถ่ายข้างล่างกันนะ โคตรเท่
ค่ะลำละสองค่ะ เดี๋ยวนะให้พายคนละอัน นะ ค่อยๆชี้ข้างขวา
สตาร์พี่บ้าวพี่บ้าว พี่บ้าวนี่ไปทางไหน
ครับผม
นี่ไปทางไหน
พี่บ่าวคนไหน
พี่บ้าวไปทางไหน
คนไหน
ไปทางใต้
ไปทางใต้
ไปทางใต้ทางใต้ทางตัน
โอ้ยละตุ้ม
ว้าว โอ้โหมีรอดต้นไม้ด้วย
กองเรือรบ จากวันที่8
ปุ๊บ action
นี่ดูตรงนี้ก่อน ผาซ่อนรักคุณลุงคนที่นี่แหละที่ดูแลเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นทางผ่านแบบทางเดินทางของพวกคนตัดไม้ที่เขาแบบ ตัดพวกใบสักอะไรแล้วลอยแพไปตรงนี้มันเป็นที่ละที่แบบ ที่พักระหว่างทางตำนานมีอยู่ว่าแบบฝนตกมันมีคู่รัก เข้ามาพักที่ตรงนี้ตรงช่องผาถ้ำแล้วก็มีตรงนู้นที่ชื่อถ้ำ ที่เราถ่ายเมื่อกี้ไงถ้ำสมอจันทร์จริงๆมันเป็นทางน้ำมันเป็นรูที่มันขึ้นไปได้เมื่อก่อนนะ มันขึ้นไปได้มันจะมี หลวงพ่อที่เป็นพระอยู่องค์หนึ่งที่เขาแบบมา ฝึกศีลที่เนี่ย มาจำศีลที่นี่เขาก็ ปกติเขาเดินทางผ่านรูนี้มาแต่พอน้ำกัดเซาะอะไรเงี้ยมันก็ลงมาไม่ได้ละ และนั่นก็คือแบบหน่วยรบพิเศษของเราที่
นี่เราฝึกมาอย่างโชคโชน
กำลังกลับมารับเรา
นี่ครับ
โอ้โหมาแล้วครับจังหวะนี้ครับเรือครับ
การพายคล่องแคล่วกว่าขาไปเยอะเลยครับ
ไปซ้ายขวาซ้ายขวายังไงเป้เป้ยังไงเป้นรสิงห์นำมานรสิงห์นำไปไปยังไงไปไป
ยังไง เราเจอรั้วขวางทำไงครับปาดจังหวะนี้จะปาด
มันขึ้นอะไร
หลังจากผมเอาเรือเทียบท่าตอนนี้ภารกิจกู้ชีพลิงสแมของเรา ใกล้ถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ผาซ่อนรัก ผมจะนำทางพวกคุณ และนี่คือ หน่วยพิเศษของผมเริ่มต้นโดยจ่าสิบเอก สีโชคภูลดี
ครับเนี่ย
เล่นและเล่นจริงด้วยไอ้เหี้ย
ตึงไปตึงอ่ะ
แล้วตึงจริงแล้วตอนนี้เรากำลังจะปิ้งไก่ เราจะพาหน่วยเราไปปิ้งเอ้ยตรงนี้เย็นอ่ะเป็นช่องผาไง
ช่องลม
เป็นช่องผาช่องลม
กำแพงอ่ะ ขอโทษครับขอโทษขอโทษครับท่านผู้การ
เฮ้ย หน่วยพิเศษ หน่วยศูนย์หน่วยศูนย์โปรดส่งเสบียงมาเพิ่มตอนนี้อาหารของเราขาดแคลนเรากำลังขึ้นไป
สาม เป๊ะ
ไม่อย่าซนครับ
เพื่อนๆนะครับไม่ยอมขึ้นมานะครับเนื่องจากเหนื่อยจัดนะผมจะ รับหน้าที่อาสา ขึ้นไปเองนะครับแต่ว่าไม่รู้จะไปได้สูงแค่ไหนก็ ไป
หลังจากส่งหน่วยสำรวจขึ้นไปข้างบนเราได้มี คุณลุงที่อยู่ที่นี่ได้บอกแฟกต์ของเรามาน้ำเส้นเนี้ย มันเป็น
มันเป็นยังไงนะครับ
แหล่งที่คนลำปางนะใช่ไหมครับลุงที่เดินผ่าน ใช้เส้นนี้ปกติอันนี้เขาไปสุดไหนครับลุง
ไปสุดตากเถินแล้วก็ปิงวังยมน่าน
อ๋อแล้วมันเข้าเส้นหลักได้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
นี่คือเส้นหลัก
อันนี้มันเชื่อม จากเชียงใหม่ไหมลุง เราพายเข้าออกเจ้าพระยาได้ไหมลุง
ว่า เพราะมันสมัยนี้การไฟฟ้าเข้ามาปิดอ่างไงเขามาสร้างโรงไฟฟ้าเขาก็เลยทำเป็น
พิจัด อ๋อ
ไฟฟ้า ที่ใช้ทุกวันเนี่ย ทีนี้เขาก็สร้างอ่างเก็บน้ำไว้ นี่เขาเรียกว่าเขื่อนแม่จาง
อ๋อเขื่อนแม่จาง
ครับเพราะเวลาเราจะเซิร์ฟเขาดูก็เป็นอ่างเก็บน้ำแม่จางก็จะรู้เลย
อ๋อที่
ที่มาตกเบ็ดกันน่ะ
อ๋อเออผม search มาอยู่เมื่อเช้าแต่เมื่อเช้ามาไม่ไหว
ครับ
รถผมยางแบนไปก่อน
<laughs> แล้วทีนี้ตัวนี้มันก็ไปจากเถินไปที่นู่น
อ๋ออันนี้ก็ถ้าจากนี้ไปได้ไปยาว
ยาวเลย
ออกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาแล้วไหมล่ะลองทำ challenge พายเรือจาก
แต่ทีนี้น้ำมัน
แค่นั่นมานี่จะตาอยู่เลยตอนเนี้ย
น้อยสมัยก่อนเขา รู้จักสปากไหม
รู้จักครับสปากก็แถวอีกนิดนึงก็ไปถึงตากละ
ครับ
เข้าเถินเข้าตาก
แม่น้ำตัวนี้เขามาล่องไม้จากนี้สมัยก่อนมันจะมีไม้สักเยอะ
อ๋อเขามาล่อง
ล่องแพไป
เขาก็ทิ้งเอาสักเนี่ยตัดมาปุ๊บเขาก็ปล่อย ลากกันไป
แพก็ขี่ไปเลย
โอ้
น้ำมันก็ไหลไปสมัยนี้เขาทำเขื่อนเยอะ
โอ้มันเป็นการลำเลียงไม้สมัยก่อน
โอ้โหเกียร์ถอยไม่ดีเลยเกียร์ถอยไม่ดีเลย ฝึกมาใหม่ฝึกมาใหม่
ไอ้เหี้ยแล้วซิเมื่อกี้ด่ากูกะ
เอ๊ะ
อะไรขอตีโค้งตรงนี้ครับหนู
ไอ้ควายเปียก
เรากำลังจะไป จุด อะไรก็ไม่รู้ไปก่อน นี่หินนะแม่งแก่จนแบบ กลายเป็นเหมือนไม้ไผ่แต่จริงนี่คือหินนะ มันไม่ใช่ไม้ไผ่นะจริงๆแล้วอะ
หยกเขียว
เนี่ย เป็นหินหยกดูดิแม่งถ้าคนอันนี้แบบคนนอกไม่ค่อยรู้ไอ้พวกเล่นวงการหยกถ้าวงการหยกรู้นะแม่งกูบอกเลยหายหมดไอ้หินเท่านี้ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นภูเขาไฟแต่ไม่รู้นะเพราะว่าแบบ ยังไม่ได้น่าจะมีจุดแหละน่าจะมีจุดที่เป็นแบบ
ดูจากก้อนหินมันจะเป็นรูๆปะ
เขาเรียกว่านะหินอัคนี แต่เรายังไม่เห็นนะน่าจะไม่มีหรอกเพราะว่าหินอัคนีน่าจะ ลึกกว่านี้
แบบไม่เหลือบ้อง
กูโดนเกรียนกูโดนเกรียน 17:30ตอนนี้เฮ้ยเพิ่ง16อยู่เลย เปิดให้ชมรมประตู วันที่1พยเป็นต้นไปว่ามีทางอื่นปะ ว่ามีทางอื่น
ว่าเราก็ลองมาดูกันนะ
มีคันอื่นมากัน
โดนเกีย
กูโดนเกียร์กูโดนเกียร์ สวยนะเฮียแม่งมุมสวยสัส มา recap กันหน่อยไหมว่าเรา ไปไหนมาบ้าง
เราไปไหนมาบ้างวะ
เรามีไปสวน พฤกษชาติแม่เมาะไปเล่นสไลเดอร์คนแม่งเหมือนเด็กอ่ะเหมือนได้ครับไปเล่นเป็นเด็กเฮีย แม่งพอโตมาไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบนี้หรอกตอนนี้ก็ fulfill ดีแล้วก็วันที่2เราอุบิเหตุนิดหน่อยในยามเช้าเลยแผนเราเปลี่ยนเยอะเลยเราไม่ได้ดูหมอก เราไม่ได้ไปเซรามิก part ที่เราไปก้อมล้านนาพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นศิลปินแม่งแบบทำเกี่ยวกับไม้ไผ่แล้วก็โคมไฟล้านนา ที่สุดท้ายเรามาดู ทุ่งบัวตองซึ่งมีไปพายเรือลืมได้ไงวะไอ้เหี้ยเหนื่อยจัดไงมีไปที่ผาหอบมีพายเรือเราก็เลยจัดเลยด้วยความฟิตเมื่อเช้าเดินไปเดินตอนเช้า4 กิโลเดินลงเขาอีกแล้วก็มาพายเรือต่อทุ่งบัวตองก็ปิดแล้วก็ไม่ได้ไปดูทุ่งบัวตองตอนนี้เรามาอยู่จุดชมวิวของอีกโซนหนึ่งของแม่เมาะไม่แน่ใจตรงนี้เรียกว่าอะไรก็ความรู้สึกกูอะอยู่ลำปางมา3-4 เดือนเคยมาทำงานที่นี่ก็ของกูอะกูเหมือนได้กลับมาแบบ refresh ตอนทำงานอยู่อะก็รู้สึกชอบอยู่แล้วที่นี่แม่งสวยศิลปะก็สวยสำหรับคนไม่เคยมาลำปางเป็นไงบ้างคิมมึงอะ
สนุกนะครับแล้วก็เรามาช่วงนี้ช่วงปลายปีก็อากาศดีเย็นเย็นกว่าที่สุโขทัยแน่นอนเดินได้
ใช่มันเดินได้ยังพอเดินได้ทีว่าไงหลังกล้อง อ่ะ
คือก็ดีคือแบบว่า คือถ้าพูดถึงลำปางอาจจะถึงแบบวัดกับป่าซะเยอะอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็แบบไปเขาไป ลำเป็นลำน้ำศิลปะวัฒนธรรมทาง culture ก็สวยงามสุดยอดครับ
เมืองผ่านพรีเมียมคุณอะแม่งแบบเราวิ่งทุกคนไปเชียงใหม่อยู่แล้ว ถ้าคุณแบบขับรถอะคุณอยากแบบ feel ขับรถล่องไป คุณมาทางเชียงใหม่ คุณแบบแวะลำปาง คุณไม่พลาดแน่นอน คุณมีแต่ความ fulfill กับที่นี่ ที่นี่แม่งธรรมชาติสวยวัดสวยมาก ยิ่งวัดคือ มันมีความล้านนาความพม่าสูงมากที่เนี่ย คือจากที่ฟังที่ พี่ที่ก้อมล้านนาที่เป็นแบบเขาทำแบบพวก งานศิลปะกันแล้วกันอะ แบบก็บอกมาว่าคนพม่ามาเที่ยวที่นี่เยอะ แล้วก็บอกว่าศิลปะพม่าในลำปางของเรา ซึ่งเป็นประเทศไทยอ่ะ คนพม่าแม่งบอกว่าของเราสวยมาก ที่หลักๆเอาจริงๆเราอาจจะไม่ได้ไปแต่ว่าทุกคนแม่งมาก็อาจจะต้องผ่านอยู่แล้วก็พวกวัดพระธาตุดอยพระชานที่ข้างบนเป็นไดบุสึเป็นพระแบบพระใหญ่ ของญี่ปุ่นที่เราจะได้เห็นแบบพวกตามอนิเมะอะไรเงี้ยที่เป็นพระองค์เขียวๆใหญ่ๆเลยอะแล้วก็มีวัด ประจำปีฉลู ปีนักษัตริย์ก็คือวัดพระธาตุ ลำปางหลวงซึ่งอันนี้เป็นแลนด์มาร์กอยู่แล้ว คนมาลำปางไอ้เหี้ยมันก็ต้องมาวัดพระธาตุลำปางหลวงที่แบบ iconic เลยแม่งมีรถม้าสนุกครับที่นี่เอาเป็นไปได้ คุณผ่านคุณเที่ยว คุณมาลำปาง คุณไม่พลาดแน่นอน สวัสดีปีใหม่ครับ เจอกันปีหน้า แต่คลิปเนี้ยออกปีหน้านะ ไม่ได้ออกปีใหม่ ไป ไม่พออีก
กูออกกลางปีให้ด้วย
<laughs>